สวัสดีครับเด็กๆครับ ในวันนี้นะครับพบพบกับครูเมย์อีกแล้วนะครับ ในวิทยาศาสตร์น่ารู้ตอน ขั้วแม่เหล็กนะครับ ในวันนี้เราจะได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของ แม่เหล็ก ทั้งในเรื่องของประโยชน์การใช้แม่เหล็ก นอกจากในเรื่องของการเอามาใช้ดูดสิ่งของต่างๆนะครับ เรายังรู้อีกหรือเปล่าว่าแม่เหล็กเนี่ยสามารถใช้บอกอะไรบางอย่างได้ด้วยนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เชิญชมกันเลยครับ ครับในกิจกรรมขั้วแม่เหล็กนะครับ เด็กๆก็จะได้รับความรู้ต่างๆนะครับ แต่ก่อนที่จะทำนั้นเรามาเตรียมตัวกันก่อนนะครับ ในกิจกรรมเนี้ยนะครับ เด็กๆจะต้องทำการสังเกตและอธิบายการวางตัวของแท่งแม่เหล็กนะครับ ที่วางแขวนอยู่นิ่งลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือแท่งแม่เหล็กที่เราใช้กัน นะครับ ดูในกล้องนะครับอ่าแล้วก็สังเกตที่ระบุอยู่ขั้วแม่เหล็ก สังเกตไหมครับว่าแม่เหล็กมีอะไรอยู่นะครับ นี่จะมีตรงนี้นี่คือมี N และ S นะครับ เดี๋ยวสังเกตกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นในการทดลองในวันนี้ครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะครับ เราก็จะใช้ หลายอย่างเลยนะครับ เด็กๆต้องเตรียมมาให้พร้อมนะครับหนึ่งครับ เราจะเตรียมแท่งแม่เหล็กครับ เป็นแท่งเหล็กแท่งแบบนี้ แบบที่มี N กับ S นะครับ จะเล็กแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ใช้ยากนิดนึงนะครับสองครับ แท่งไม้ครับ นะสำหรับเอาไว้วางของนะครับ เก้าอี้หรือ อะไรก็ได้นะครับ ที่วางแท่งไม้ เชือกฟางครับ เดี๋ยวเอาไว้ผูกกับ แม่เหล็กนะครับ เทปกาว ไม้บรรทัดพลาสติกครับ แล้วก็เข็มทิศครับ ในกิจกรรมนี้นะครับ เด็กๆจะต้องทำตามขั้นตอนอย่างถูกต้องนะครับ โดยที่เด็กๆจะต้องช่วยกันอ่านขั้นตอนก่อนนะครับ ขั้นตอนมีต่อไปนี้นะครับ ให้นักเรียนระบุทิศทางนะทิศทางภูมิศาสตร์นะครับ ตามที่นักเรียนทราบ หรือถ้าไม่ทราบให้นักเรียนใช้เข็มทิศนะครับ ในการหาทิศ แล้วก็นำกระดาษเนี่ยมาเขียนทิศทั้งสี่ด้านเลย ลักษณะแบบนี้นะครับ เด็กๆดูนี่ครับ เขียนใบอย่างนี้นะครับ เขียนทิศเหนือ ทิศต่างๆเลย เดี๋ยวเรามาวางไว้นะครับเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ สอง สังเกตและอธิบายลักษณะของแท่งแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกผล นะครับ คือลักษณะของแม่เหล็กว่ามี N กับ S ยังไงนะครับ สาม ผูกเชือกบริเวณกึ่งกลางของแท่งแม่เหล็ก แล้วนำเชือกไปผูกกับไม้ ซึ่งวางพาดอยู่บนแม่เหล็กอิสระนะครับ ลักษณะผูกเป็นแบบนี้นะครับ จะมีเชือกผูกแล้วก็ รอยลักษณะอยู่แบบนี้นะครับ สี่ สังเกตการวางตัวของแท่งแม่เหล็กที่แขวนอยู่ ซึ่งตอนที่ทำเสร็จนะครับ ขอให้ยังไม่ขยับอะไร แล้วก็สังเกตว่าแม่เหล็กวางตัวอยู่ทิศใดนะครับ ห้า ให้นักเรียนปัดแท่งแม่เหล็กให้หมุน แล้วก็รอจนหยุดนิ่งนะครับ สังเกตการวางของแม่เหล็กว่าอยู่ทิศทางใด ฝั่ง N อยู่ทางทิศไหนนะครับ และฝั่ง S อยู่ทางทิศไหนที่เราเขียนกระดาษไว้นะครับ จากนั้นตอนที่หกนะครับ เราก็ทำการทดลองซ้ำ แล้วก็บันทึกผลอีกครั้งครับ ครับตะกี้นี้ก็คือวิดีโอที่จะเป็นตัวอย่างของกิจกรรมนะครับ ให้ดูเด็กๆเป็นตัวอย่างนะครับ และลองทำตามดูโดยใช้อุปกรณ์ตามนั้นนะครับ และออพอเด็กๆได้ทำเองจริงๆแล้ว รบกวนเด็กๆต้องบันทึกผลการทดลองด้วยนะครับนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะมาบันทึกผลการทดลองพร้อมกันนั้น จะรบกวนเด็กๆนะครับ กลับไปดูใน ก่อนหน้านี้นะครับ ว่าจุดประสงค์กิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับ กิจกรรมนี้เราทำเพื่ออะไรครับ หนึ่ง เพื่อสังเกตลักษณะของแท่งแม่เหล็กนะครับ และสอง สังเกตลักษณะของแม่เหล็กเมื่อเวลาที่เราหมุนแล้วเราหยุดนิ่ง สังเกตว่าแม่เหล็กนะครับ มันหันไปทางไหนเนาะนะครับ ลองสังเกตดีๆนะครับ ครับ จากนั้นนะครับในตอนแรกเรามาบันทึกผลทางกิจกรรมกันนะครับ กิจกรรมตรงนี้ก็คือกรอบสี่เหลี่ยมนี้คืออะไร กรอบสี่เหลี่ยมนี้เราจะทำการวาดรูปของแท่งแม่เหล็กนะครับ ว่าขั้วไหนคือตรงไหนนะครับ อันนี้นี้จะเป็น S หรือ N หรือ N กับ S ก็ได้นะครับ แต่คุณครูขออยากแค่ว่า N สีอะไรนะครับ S สีอะไรนะครับ เด็กๆให้ระบายสีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขียนบรรยายใต้ภาพด้วยนะครับว่า ลักษณะของแท่งแม่เหล็กเป็นยังไงนะครับ และมี N กับ S สีอะไรนะครับ ให้เวลาทำนิดนึงนะครับ ครับ และถ้าเกิดเด็กๆทำเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะรูปร่างแบบนี้ครับ ให้ดูตัวอย่างนะครับ อ่า แบบนี้นี่เองนะครับ ให้เด็กวาดรูปออกเป็นรูปแม่เหล็กนี้ แล้วก็เด็กๆช่วยเขียนบรรยายใต้ภาพด้วยนะครับ ว่าลักษณะแม่เหล็กที่เด็กๆสังเกตพบเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับผม เสร็จแล้วเราก็ทำการทดลองนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกผลการทดลอง ซึ่งเอกสารชุดนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูเมย์จะแจกให้อีกทีนะครับ ครับก็สังเกตนะครับว่า ผลการทดลองเป็นยังไง ในตอนแรกนะครับ จะรบกวนให้เด็กสังเกตแม่เหล็กตอนที่เราผูกแล้วก่อน ยังไม่หมุนนะครับ และสังเกตว่าแท่งแม่เหล็กเนี่ยวางแนวยังไง แนวแนวยังไงก็คือสองทิศพร้อมกันนะครับ คือแนวเหนือใต้หรือแนวออกตะวันออกตะวันตกนะครับ เด็กๆสังเกตดู จากนั้นสังเกตว่าตัวอักษร ตัวอักษรเนี่ยชี้ไปทางไหนก็คือตัวอักษร N ชี้ไปทาง จุดๆๆนะครับ สอง อักษรตัวหนึ่งคือ S ใช่ไหมครับ S แท่งแม่เหล็กเนี่ยชี้ไปทางทิศไหนนะครับ อันนี้คือตอนที่เรายังผูกเชือกก่อนเนาะนะครับ แล้วแขวนไว้นิ่งๆ ยังไม่หมุนนะครับ จากนั้นครับจะให้เด็กๆหมุนก็รอบนึงก็คือปัดแม่เหล็กเบาๆตามในคลิปภาพนะครับ แล้วก็สังเกตว่าพอแท่งแม่เหล็กหยุดนิ่งปั๊บพอหยุดนิ่ง สัญลักษณ์ N นะครับ ชี้ไปทางที่ไหน และสัญลักษณ์ S ชี้ไปทางที่ไหนนะครับ ให้เด็กบันทึกผลด้วยนะครับ และเด็กๆทำแบบนี้นะครับ ซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วสังเกตเหมือนกันเลยว่า ขณะที่แม่เหล็กหยุดนิ่งนั้นนะครับ N ชี้ไปทางไหน และ S ชี้ไปทางไหน แนวแม่เหล็กนะครับ ชี้ไปทางแนวไหน ทิศเหนือใต้หรือออกตก นะครับ หรือเฉียงนะครับ แล้วแต่สังเกตลองดูนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากกิจกรรมนะครับ ว่ากิจกรรมในนี้เรื่องของขั้วแม่เหล็กนะครับ เราได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนะครับ ครับ จากกิจกรรมในวันนี้นะครับ เด็กๆได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับ เรามาทดสอบกันเนาะนะครับหนึ่ง แม่เหล็กของเด็กๆนะครับ มีทั้งหมดกี่ขั้วเอ่ยใครทราบบ้าง อ่าใครตอบได้นะครับ ให้ตอบลงมาในใบงานด้วยเลยนะครับ ใครตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ อ่าเฉลยนะครับ แม่เหล็กมีทั้งหมดกี่ขั้วครับคำตอบคือสองขั้วครับ นั่นก็คือขั้ว N และขั้ว S ครับ และมีใครทราบบ้างว่าขั้ว N และขั้ว S คือชื่อว่าอะไร ใครตอบได้เขียนมาเลยนะครับ ขั้ว N นั่นก็คือขั้ว North หรือเราเรียกว่าขั้วทิศเหนือนะครับ และ S คือ South มาจากขั้วใต้ครับ สอง แท่งแม่เหล็กที่แขวนไว้เมื่อหยุดนิ่ง การวางตัวแม่เหล็กจะอยู่ในทิศทางใดคำตอบก็คือ วางแนวที่อะไรครับ แนวทางทิศเหนือใต้นะครับ สาม ตัวอักษรแท่งแม่เหล็กนะครับ ชี้ไปทางทิศทางไหนบ้างนะครับ จากการทดลองเราพอแม่เหล็กหยุดนิ่งปั๊บเราพบว่า แท่งแม่เหล็กจะชี้ชี้ตามทิศเหนือใต้ใช่ไหมครับ นั่นก็คือ เหนือฝั่งที่เป็นขั้ว N นะครับ ก็จะชี้ไปทางนั้นก็คือหมายความว่าแม่เหล็ก เวลาหยุดจะชี้ไปทางทิศเหนือและทิศใต้เสมอ จึงเป็นที่มาของคำว่าขั้วเหนือและขั้วใต้นะครับ ข้อสี่นะครับทุกครั้งที่ปัดแท่งแม่เหล็กให้แม่เหล็กหมุนแล้วรอจนหยุดนิ่ง วางตัวแม่เหล็ก ของแม่เหล็กครับจะเป็นเหมือนเดิมหรือไม่เพราะอะไร คำตอบคือ เหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะครับใครที่ทดลองมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับหรือสองครั้งเด็กๆน่าจะทดลองเห็นชัดขึ้นนะครับว่าแม่เหล็กเวลาเวลามัน ลอยอยู่นิ่งๆนะครับมันจะวางตัวตาม แนวเหนือใต้เสมอนะครับ จากกิจกรรมนี้เด็กๆค้นพบอะไรเกี่ยวกับขั้วแม่เหล็กบ้าง เหมือนมหัศจรรย์เลยเลยเนาะเด็กๆนะ นะครับจากกิจกรรมนี้ทำให้เด็กพบว่าขั้วแม่เหล็กนะครับเวลาหยุดนิ่งจะชี้ไปทางแนวขั้วเหนือโลกใต้หรือขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้หรือขั้วโลกเหนือเสมอนะครับ ก็คือขั้ว N ของแม่เหล็กจะชี้ไปที่ทิศเหนือเสมอและ ขั้วใต้จะชี้ไปที่ทิศใต้เสมอนะครับ โดยสรุปนะครับจากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่า ขั้วแม่เหล็กนะครับไม่ว่าจะหมุนไปกี่รอบแต่พอเมื่อมันหยุดนิ่งนะครับมันจะชี้ไปทางทิศเหนือและทิศใต้เสมอนะครับถูกต้องครับ ครับจากกิจกรรมที่เราเพิ่งทำจบกันไปนะครับทำให้สิ่งที่เราได้ทดลองกันเนี่ยค้นพบอะไรบ้างนะครับ โดยสรุปนะครับคุณครูก็ได้สรุปมาให้แล้วนั่นก็คือแม่เหล็กนะครับที่มีทั้งหมดทั้งหมดสองข้างเนี่ยมีสองขั้วนะครับสังเกตไหมว่าข้างหนึ่งจะมีสีแดงนะครับอีกข้างหนึ่งจะมีสีเงินซึ่งตรงสีแดงเนี่ยจะมีอักษรตัว N นะครับและก็ตัว S อยู่ฝั่งตัวอักษรสีเงิน อยู่ในฝั่งที่เป็นแถบสีเงินนะครับ เมื่อแขวนแล้วไม่ว่าจะหมุนกี่ครั้งก็แล้วแต่นะครับ เวลาหยุดนิ่งแม่เหล็กจะชี้ทางด้าน N ไปทางทิศเหนือเสมอและ ขั้ว S หรือฝั่ง S นะครับจะชี้ทางทิศใต้เสมอนะครับ โดยสรุปนะครับแม่เหล็กจากการทดลองเราก็จะมีสองขั้วคือขั้วเหนือขั้วใต้ ซึ่งชื่อนี้มาจากการที่ขั้วของแม่เหล็กนะครับจะชี้ไปทางทิศเหนือของโลกเสมอและขั้ว S หรือขั้วใต้นะครับของแม่เหล็กจะชี้ไปทางทิศใต้เสมอ นะครับ ครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับ คุณครูก็ขอฝากทิ้งท้ายเกี่ยวกับเรื่องของความรู้เรื่องแม่เหล็กนะครับว่า แม่เหล็กที่เราเห็นหรือเรามาเล่นกันนะครับจริงๆแล้วก็มีขั้วเนาะแล้วก็ขั้วนี่แหละจะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถบอกทิศทางได้ซึ่งเรานำมาใช้เป็นแม่เหล็ก นะครับแล้วก็มาใช้เป็นเข็มทิศในปัจจุบันนะครับ ครับ ก็ในช่วงนี้นะครับก็ขอให้เด็กตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็หมั่นทบทวนแบบฝึกหัดที่คุณครูเขาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาไหนก็ตามนะครับ แล้วก็พบกับครูเมย์กันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ